สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้ทุกคนนะคะเนาะมื้อนี้กะมาเมืองค่ะว่าผลการที่เฮาไอ้ ตัด ใบเขาใบหญ้าไปแล้วค่ะเนาะ ผลของการตัดใบเขาใบหญ้าไปแล้ว ในหน้าปีพศสองพันหกสิบห้านี่สิเป็นจังได๋เฮาก็เอามือนำกันค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะตอนนี้หกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ เวลาเก่าเวลาเดิมนะคะเนาะ มาพอกันคือเก่าค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะคะเนาะ ต้นยูคาค่ะที่ปลูกไว้ฝั่งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อัน อันนี้เขานกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คือเขาขนาดได้ค่ะนี่ มองนี้เกิดลายค่ะค่ะนี่ ฟังต้นยูคาเฮานี่ ผลผลิตที่เฮ็ดเฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะในปีพศสองพันหกสิบห้าที่ ได้ ลงมือเฮ็ด แล้วก็ไอ้ได้ลงมือ ตัด ใบเขาใบหญ้าไปนั่น แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปนั่นก็ ผลผลิตสิเป็นจั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องมารับเบิ่งรับชมพร้อมๆกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ที่ว่าตัดเลยค่ะตัดวางไง ลาลานี่ไหมค่ะ เพราะว่ามองนี้ที่ที่แรกที่ปอนบ่ได้ ตัดออกเนาะค่ะเนาะเพิ่นสูงแห้งก็เลยทำการตัดค่ะ นี่ค่ะผลผลกสิได้รับค่ะนี่นี่ ห่วงเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่ค่ะเพราะว่าเพิ่นช่วงที่เฮาตัดนั่นกะ ช่วงที่เฮาตัด เพิ่นกำลังสิเจริญเติบโตกำลังสิไอ้ผลิต อาหารสะสมน้ำใหม่ลำต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะนี่ห่วงเพิ่นก็สิบ่ใหญ่เลยค่ะเปรียบเทียบได้เลยค่ะเนาะ กับตัวที่บางๆค่ะเนี่ย นี่ค่ะห่วงก็สิบ่ใหญ่ค่ะ ห่วงน้อย นี่ค่ะลำต้นก็สิน้อยค่ะนี่ คือผลที่เฮาตัดตัดหลานะคะเนาะ ตัวนี้ที่แรกค่ะกะ บริตัดพร้อมๆ กับฟังผลค่ะกับเดือนเจ็ดนะคะเนาะ เห็นแบบใบเพิ่นสูงแห้งหนาแห้งแล้วก็ อ่อนแห้งค่ะ ก็สิเฮ็ดให้ ผลผลิตของเฮาบ่ได้นะคะเนาะก็สิได้เพิ่นล้มนะคะเนาะหม่องต้นยูคานี่ แค่หม่องนี้ค่ะแค่แค่แค่กึ่งแค่หม่องนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะแค่กึ่งแค่หม่องนี้ค่ะนี่ ความยาวที่ตัดนี่ค่ะน้อยๆนี่ก็ ประมาณ หกว่าค่ะความมาประมาณที่ที่ตัดบางช่วงละลานี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็สิบ่บ่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ห่วงมันก็สิน้อยเด้อค่ะนี่ ห่วงสิน้อย ห่วงบ่ใหญ่คือจัง อยู่ ต้นทางของปอนเฮ็ดมาพุ่นมาพุ่นนะคะเนาะที่ตัดเดือนเจ็ดค่ะ นี่ค่ะมีแค่ช่วงนี้นะคะเนาะนี่นี่ ช่วงนี้ค่ะประมาณหกหกว่าค่ะหกว่าเจ็ดว่านี่แหละค่ะนี่ความยาวของที่ปอนตัดไปช่วงละลานี่ค่ะ ผลกะสิ แตกต่างกันเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ แค่มองนี้นะคะนอนที่ปอนตัดไป นี่ กะสิเสียหายค่ะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นแค่ เพิ่นบ่ใหญ่ค่ะ คือเขาไปตัดวงจรของต้นเพิ่นนะคะเนาะเพิ่นบ่ใหญ่เลย นี่ค่ะแต่นี่ค่ะในในในถัดไปเลยค่ะนี่ต้นที่จะตัดในเดือนเจ็ดค่ะนี่ เดือนเจ็ดค่ะนี่ ใหญ่เลยค่ะนี่ต้นใหญ่ย่ำต้นใหญ่แห้งสูงแห้งค่ะนี่ แต่กับว่าลมพร้อมเลยค่ะนี่ มาลมเลยค่ะนี่บอนี่ แตกต่างกันแห้งเลยค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เราสามารถสิเปรียบเทียบ ใส่กันได้เนาะค่ะเนาะ ในในในผืนนาของเฮานะคะเราสามารถสิ เปรียบเทียบแบบ ใส่กันเมืองว่าผลผลิตของเฮาที่เฮ็ดมานี่ สิเป็นจังใดล่ะก็ เฮาก็มาปรับปรุงหรือมา เฮ็ดในปีปีต่อๆไปอะค่ะ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะนี่มองนี้ นี่ค่ะมองนี้ มองนี้ค่ะมองนี้นี่นี่ ยาวยาวไปถึงผลค่ะ ไปถึงหมองที่ปอนไทยให้เมืองบางบ้านนะคะ กาสิตัดในเดือนเจ็ดค่ะนี่ลูกไส้มาตัดนะคะเนาะ นี่ค่ะต้นใหญ่แห้งเลยค่ะนี่ใหญ่ต้นใหญ่แล้วก็ หัวมันก็สิใหญ่พร้อมค่ะเพราะว่าเพิ่นแข็งแรงเพิ่น เก็บอาหาร ไว้บำรุงในต้นของเพิ่นนะคะเนาะ คันสิให้ดีกะให้ตัดในเดือนเจ็ดเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนตัดใบเขาใบหญ้าออกก็ได้ เนาะมันสิเป็นผลเสียค่ะ ถ้าเฮาตัดละลานี่นี่ค่ะ ผลผลิตก็สิบ่ได้เนาะค่ะเนาะนี่ แต่นี่ก็งามเขาใหญ่ค่ะ ห่วงใหญ่ เขานกอะ นี่ มานำค่ะเขานก บ่ฮู้การวานมาจากไสเนาะค่ะข้าวนกนี่คือจังเม็ดเขาเลยค่ะนี่มึงเอาเลยค่ะ นี่ค่ะลมวีวีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพของ ตะของเด้อค่ะเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง นี่ค่ะ มาลมเลยค่ะแต่สูงเลยค่ะนี่ นี่คือตัว นี่ มาลมเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสูงแห้ง ประมาณความสูงนี่เมตรหนึ่งค่ะนี่จากใต้น้ำมาลึกเติบค่ะนี่ นี่ค่ะไม่ล้มเลยค่ะเพราะว่าลำต้นของ ของเขาของเฮาเนาะค่ะแข็งแรงค่ะก็เลยบ่ล้มเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮาเฮาสามารถสินำไปใส่นำปีปีต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดเบิ่งแล้วก็เฮาก็สังเกตเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าการเปลี่ยนแปลงของต้นข้าวของเฮานี่ เป็นจังใด การเจริญเติบโตนี่เป็นแบบใดนะคะเนาะนี่ค่ะ บ่ล้มได้ค่ะนี่งามคักนี่ห่วงใหญ่คักค่ะนี่ ห่วงใหญ่มากเลยค่ะ เปรียบเทียบกันได้เด้อค่ะเนาะ ตัวที่เฮาตัดแบบช่วงลาลาแล้วก็ตัดในเดือนเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ ห่วงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะลำต้นเพิ่นนะอุ้ยใหญ่ค่ะค่ะนี่ เปรียบเทียบได้ค่ะนี่ มารวมเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดเดือนเจ็ดค่ะตัวนี้เขาตัดเดือนเจ็ดนะคะเนาะพุ่นนะ บรรยากาศดีดีค่ะแม่พี่น้องสุขผู้สุขคน เฮากับมารับ ลมบรรยากาศดีๆ นี่ค่ะ หกโมงกว่านะคะเนาะ เวลาในประเทศไทย โอ้ยมีความสุขค่ะที่เห็นเขางาม ที่เด็ด ตั้งใจเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เมือง เมืองโดยการที่เฮาลงมือเฮ็ดน้ำไห้น้ำหน้าเฮาละค่ะเฮ็ด นี่ค่ะ ก็ห่วงเขาก็ใหญ่คักค่ะนี่ เอ้ย นี่ค่ะ ขันลำต้นเพิ่นอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหารนะคะนมกะสิแข็งแรงกะสิง่วงไงง่วงง่วงงามอะค่ะ เม็ดกะสิเต็มดีเนาะค่ะเนาะ แต่ค่ะ ต้นเพิ่นบ่สมบูรณ์ แคะแกน กะสิบ่ใหญ่นะคะห่วงก็กะสิรีบ บ่อุดมสมบูรณ์ค่ะ มีความสุขค่ะค่ะ เฮ้ย ห่วงคัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มามึงเอาน้ำกัน ภูมิแพ้ผมเลยค่ะนี่แม่พี่น้องอาการ อาการภูมิแพ้นี่ค่ะมึงเอาเลยค่ะงามค่ะค่ะ นี่ ค่ะ มึงชัดๆนะคะเนาะ มึงกันชัดๆค่ะ อืมค่ะ ข้าวหอมมะลิ กข หนึ่งห้าเฮ้ยหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ บ่ผิดบ่ถูก ขอโทษและขออภัยหลายเด้อค่ะเด้อ อุ้ยห้องใหญ่เลยเด้อค่ะคุณแม่พี่น้องบ่ได้เว้าเล่น เดียวมกเดียวใจ นี่ค่ะ ห่วงใหญ่ห่วงงามค่ะ รวงใหญ่รวงโตค่ะ มองช่วงกลางที่อันนั้นนั่นมาสามค่ะนั่น สามห่างๆนะคะเนาะ มองช่วงกลางๆที่มาสามช่วงห่างๆนะคะ บ่มีหมองห่างเลยค่ะ แบบห่างแบบมันมาเกิดเลยค่ะช่วงกลางนั่นเพราะว่าพ่อว่าน ช่วงที่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะน้ำเพิ่นหลายแห้งกะ สูบออก สูบออกจนว่าค่ะ สูบออกปั๊บกะ โอ้เฮ็ดยากคักปีนี้ ช่วงไอ้อันกลางๆอะค่ะบ่เกิดค่ะ ต้องมาเสียบมาสามออกแต่ตอนนี้ก็นั่นค่ะมึงเอาเด้อค่ะเด้อช่วงกลางๆ นั่นค่ะมันมีหมองว่างหมองเว้นเลยค่ะนั่น เสียบสามๆแบบ นี่ค่ะ มีความสุขค่ะไข่ เขางามค่ะ ห่วงกะใหญ่ ผลผลิตที่ใดก็ น่าพึงพอใจค่ะ เฮ้ย เขางามห่วงก็งามต้นก็แข็งแรงเด้อค่ะเด้อเอาไป เบิ่งน้ำกันนะคะเด้อ นี่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกะมาเมืองไม่ยาม เบ็ดค่ะ ใส่เบ็ดเนาะค่ะเนาะ
ใครอย่างใครเอาเขาอ่อน มานี่
<laughs> ทายเอาเขางามเนาะ <laughs>
มีสมันเรียบเนี่ยมึงนั่งคือคักเลย
จ้า นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาใส่เบ็ดเพิ่นก็ <laughs> นี่ค่ะ ต้นใหญ่คักงามคักค่ะ ค่ะ บ่ลมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง พี่พี่น้องเพิ่นมาใส่เบ็ดมายามมามาใส่เบ็ดวางงานน้องว่านเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มายามเบ็ดเพิ่นค่ะ บ่ล่มเลยค่ะ บ่มีลมแล้วนะคะเนาะ อ้ายมีความสุขค่ะ ความสุขหลายๆที่ได้เมืองเขาเจ้าของที่เฮ็ดมากอะ ถือว่า ผ่านค่ะ หลังจากที่ พ่อกับแม่เนาะค่ะเนาะพ่อเพิ่นเสียปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ เสียได้สิบมื้อแม่ค่ะ แม่กะ ไปนำกันนะแม่ค่ะ เฮ็ดบุญแล้วสิบมื้อแม่กะจากไปพร้อมกันเลยแม่ค่ะโอ้เพิ่นคือฮักกันแฮงแท้ว่ะ กะ ทำใจบ่ได้เลยค่ะเนาะ การสูญเสียนี่เอ้ย มาเท่านี้ก็ ปอนก็เลยได้มาอยู่บ้านนะคะเนาะ หลังจากที่ปอนไปขายของอยู่ อำเภอหนองกีแล้วก็ย้ายมาอยู่ อยู่อำเภอหนองกีนี่สี่ปี สี่ปีสี่ห้าปีละนี่แหละค่ะ คันจำบ่ผิดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาอยู่ ย้ายไปอยู่ปะค่ำค่ะบริไปบริหารอยู่ปะค่ำอำเภอปะค่ำค่ะ ทีนี้ก็ ย้ายไปอยู่ สิเกือบสิปีหนึ่งอะค่ะ ย้ายไปอยู่กับน้องป๊อปคอร์นเนาะค่ะเนาะก็ ไปอยู่ได้สิปีหนึ่งแล้วค่ะก็พ่อเสียนะคะเนาะ พ่อก็มาเสีย เสียได้สิบมื้อแม่ก็ได้จากไป ในปีพศสองพันหกสิบสามอะค่ะ ก็ ทำใจไว้นะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นได้จากเฮาไปไวโพดไวเกินไปนะคะเนาะ เพิ่นเป็นที่รักของเฮาแล้วก็เป็นเป็นที่ปรึกปรึกษาซุอย่างซุแนวค่ะเนาะ กำลังใจเพิ่นเป็นกำลังใจให้ซุอย่างซุแนวค่ะ ทีนี้ก็บริษัทก็เลยได้ย้าย มาอยู่อำเภอแคนดงค่ะที่บ้านเกิดของปอนค่ะบริษัท ได้มาเปิดอีกสาขาหนึ่งนะคะเนาะให้ อยู่อำเภอแคนดงค่ะได้มาอยู่กับบ้านเกิดของเจ้าของเลยค่ะ ก็เลยได้มาเมือง มาเฮ็ด มาสาน สานงานจากพ่อจากแม่ค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แล้วก็เฮ็ดงานประจำพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หม้องนี้เสียหายนะคะเนาะที่ว่าตัดบางช่วงลาลานี่ค่ะ เห็นใบมัน เห็นใบเพิ่นแบบ หนาแห้งแล้วก็ ใบเพิ่นสูงต้นเพิ่นสูงแห้งค่ะก็เลยตัดออกผลเสียนี่ค่ะที่ได้ตัดช่วงลาลานี่ หน่อยหนึ่งค่ะมื้อนี้ ห่วงบ่ใหญ่เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเขามาให้กำลังใจ ในช่อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ กำลังจะไปเฮ็ดงานค่ะตอนนี้ กำลังสิย่างกลับหม่องเก่า ลมวีวีค่ะอากาศดีดีนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดติดตามเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำค่ะเด้อ สิได้บ่พลาดคลิปต่างๆเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ